ไม่ค่อยได้ยินเสียงร้องมากนัก ก็คือว่าเป็นเพราะเรื่องการ balance ระหว่างเสียงร้องกับดนตรีนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวคงต้องไปเช็คทางที่บ้านทีว่าเสียงร้องจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ชัด
แล้วก็
โทษเนาะ
พี่ว่ามันก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างด้วยตามที่สไตล์ที่เราวิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็ยังไงพี่ยังเฝ้ารอดูนิวตี้อยู่นะครับ ขอให้พัฒนาต่อๆไปครับ
ก็ของครูก็ชอบนะครับ คือที่บอกว่าจากดูวีคแรกแล้วก็อยากติดตามว่าคนนี้จะรักษามาตรฐานเอาไว้ได้หรือเปล่า พอมาถึงวีคสองก็ เรื่องการร้อง มันก็มาเท่าๆกับเรื่องของการแสดงก็คือไม่ผิดหวัง ก็ตามดูแล้วก็สนุก ก็มีแง่มุมให้ต้องสืบค้นกันต่อไปในวีคต่อไป จ้ะ
ชอบค่ะ จริงๆจริงๆไม่ตั้งใจก็บอกแบบ <laughs> คือนิวตี้จะเป็นคนที่รู้จังหวะตัวเองอะตรงไหนที่เหนื่อยเขาจะผ่อนนะ
เอาหมอนเลย
เขาจะไม่แบบไม่ล้นอะพอเขาเหนื่อยเขาจะหยุดแล้วเขาก็ พยายามร้องร้องแล้วคุมตลอดเลย แล้วพอตรงไหนที่เขาเอ้ยฉันหายเหนื่อยแล้วเว้ยฉันก็เยอะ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 ต่อสักพักนึงเขาก็จะมาแล้วเขาก็คุยแบบใช้เป็นใช้จังหวะเป็นรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เป็นคนที่ฉลาดในการคุมการใช้เสียงมากนะคะ
เออ เสริมนิดนึงอันนึงเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเมื่อ นี่แหละคือคนที่แบบว่าเอ็กซเรย์เพลงตัวเองแบบทะลุปรุโปร่งอ่ะ คือรู้กับดักรู้เทคนิครู้ตรงไหนจะเน้นรู้ตรงไหนจะแบบ ผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเป็นอะ
แล้วร้องก็คนดูก็จะไม่ห่วงไม่หอบแทนหรือแบบ
เนี้ย
<laughs> ลุ้นด้วยอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการร้อง
เพี้ยนน้อยมากขนาดเป็นเพลงเร็วอะค่ะหนูทำได้ดีมากเลยนะ แล้วก็แม้ว่าจะวิ่งบางทีก็วิ่งเยอะไปหน่อยนึงแต่ก็ยังคุมอยู่ ช่วงไหนที่เหนื่อยจริงเธอก็จะหยุดเลยเธอจะเดินธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเก่งเก่งใช้ได้ใช้ได้
แวะเปิดกระโปรงมั่งอะไรมั่งไปเรื่อย
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดีค่ะดีค่ะเสียงคมชัดด้วยค่ะ
นั่งสมาธิของเรา
คุณครูแกบ
นั่งสมาธิมันจะมีจุดที่แบบว่า พอจิตหลุดอะ มันเอาไอ้ที่เพี้ยนอะมาจากจิตหลุด มาเฮ้ย มียังขนาดบนเวทียังเห็นแบบลองๆอยู่แบบ มันกลับมาอีกทีนึงใช่ไหมมีจิตหลุดไปบ้างแบบว่ามันเพี้ยนตรงนั้นแหละแล้วก็
react ชัดเจน
ที่เหลือก็เก็บรายละเอียดอีกหน่อยหนึ่ง แต่โดยรวมมันโอเคอยู่แล้วฮะเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละนี่ก็อยากให้ทุกคนมันก็เป็นจุดที่เรามองเห็นว่าไม่คิดอะไรเลยนะเวลาร้อง หมายถึงว่าไม่คิดแบบว่าจะต้องใช้เทคนิคนู้นเทคนิคนี้อะไรมันมากมายเข้าใจปะ คือปล่อยออกมาเสียงตัวเองเป็นยังไง character เสียงมันจะออกมาอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละสำคัญไม่ต้องคิดอะไรเลยตอนซ้อมก็ซ้อมไปซ้อมให้มันเหมือนเป็นอัตโนมัติ เหมือนนักกีฬาแบบชูตบาสก็ชูตชูตชูตไปพอเวลาแข่งจริงเราไม่มานั่งชูตเนี่ยเราจะต้องออกแรงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราก็แค่ชูตไปมันก็จะลงเอง ให้มันเป็นอัตโนมัติของร่างกายเราเอง เนาะ
คืออย่างนิวตี้คุณแจซอนแบบ มันไม่ใช่หาง่ายนะมันไม่หาง่ายคือมันมีความเป็นธรรมชาติแล้วมันออกมาแล้ว มันผิดนิดผิดหน่อยคนก็พร้อมที่จะให้อภัย ทันทีอ่ะ มันจะไม่มีใครแบบรู้สึกว่าอยากจะดูแล้วก็จับผิดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะมันเป็นลักษณะเฉพาะของคนที่แบบไม่ค่อยปกติเท่านั้น
ใช่
ใครจะมาฝึกให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ มันติดตัวมาเลย
ธรรมชาติลงตัว
ทีนี้ถ้ามันชำระออกไปแบบในแง่ที่ว่าถ้าตั้งสมาธิกันมาดีๆอ่ะ มันก็จะดูดีขึ้นแบบสำหรับโดยเฉพาะไอ้แก๊ง
18